สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Time Second หรือ Time Review Second นะครับ หรือ Time Review Second Toy นะครับว่าวันนี้จะมารีวิวการนักฟุตบอลนะครับ อันนี้เป็นหนังสือนะครับ เป็นหนังสือแล้วก็มีที่แข็งด้วยนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหนังสือนะครับ ให้สะสมนะครับ นี่มีอาร์เซนอลอ่านี่เชลซีมี อ่าคริสตัลพาเลซมี ไทเกอร์มีเรลมี ลิเวอร์พูลมีแมนซิตี้มี แมนยูมีอะไรมากมายเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ มี สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบห้า นะครับ มีของปี สามปีที่แล้วกับ หนึ่งปีที่แล้วนะครับ นี่เป็น การ์ดนี่โคชินครับนี่ นี่ก็เป็นการ์ดพวกเกมนะครับ ผมก็สะสม ใกล้จะครบแล้วนะครับ แต่ก็เยอะอยู่นะครับ เราไปดู กันนะครับ ต่อไปจะเป็นกล่องเหล็กนะครับห้าสิบตัว ซึ่งผมก็ถอดดูออกมาหมดแล้วแหละ นะครับ ก็เดี๋ยวเชิญชมกันเลย กล่องที่หนึ่งนะครับ จะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับ กล่องเหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้กล่องที่หนึ่ง อันนี้เป็นกล่องที่สองนะครับ กล่องที่สาม กล่องที่สี่นะครับ กล่องที่ห้านะครับ กล่องที่หกนะครับ และกล่องสุดท้ายกล่องที่เจ็ดครับมันจะเขียนเอาไม่ซ้ำนะครับ เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่ามันมีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเปิดดูกันเลยนะครับ
The Little Prince ผมก็ได้รู้จักกับเจ้าชายน้อย
รอแป๊บนึงนะครับผม นี่นะครับ มีตัวนี้นะครับ มีตัว
กับ
ตัวที่ไม่ไม่เคยมีนะ
The Little Prince เปรียบเทียบสุนัขจิ้งจอกเปรียบเสมือนผู้หญิงที่สวย
ตัวนึงนะครับ
และก็ร้ายนิดๆเลยนะครับ
อีก ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ก็ทั้งสวยแล้วก็ดูร้าย
กว่ามาจะถึงอะถาม
วันนี้ครับก็มาพบกับทุกท่านแน่นอน
ช่วย ช่วย
กับเวที comeback ของพวกเธอครับ
อันที่เจ็ดจะไม่ซ้ำนะครับ
พบกับดอกไม้ในยาม
วัน
อามโยนรีโมทมาให้
ธรรมศาสตร์ The First Stage นะฮะ
เจ๊หน่อยดิ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปที่ สิบสี่ นะครับหรือการรีวิวครั้งที่ สิบสี่ การบอลนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เปรียบเสมือน
คราวหน้าจะพาไปที่ไหนจะเป็นรีวิวอะไรต้องติดตามชม คลิปที่ สิบห้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เจ้าชายก็หายตัว
บ๊ายบาย